สวัสดีครับทุกคน ผมเจษเอง วันนี้เราไปที่เกม Isaac เช่นเคยฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ตอนนี้เรายังไม่มีตัวละครอื่นที่ปลดมาเลยเนาะ เราเล่นน้อง Isaac ฮะ แต่เป็นระดับความยากที่เพิ่มขึ้นเป็นระดับ hard ลุยกันเลยฮะ โอเคฮะ ปล่อยน้ำตาเหมือนเดิม โอเคลุย ตัวนั้นมีหัวใจครึ่งหนึ่งเราไม่ได้ใช้ฮะ โอเค ตรงนี้เป็นห้อง เป็นห้องที่ปิดตาฮะ พร้อมกับก้อนอุจิขนาด ขนาดมหึมา ไม่ขนาดมหึมาสิ ขนาดจิ๋วที่มีกำลังเยอะมาก กำลังล้อมเราอยู่เลย โอ้แมน โอเคได้ระเบิดมาฮะ ผมคงไม่ระเบิดมาหรอก เก็บไว้ดีกว่า ข้างบนเป็นแมงมุม โอ้โอ้แมงมุม เป็นห้อง เป็นห้องของอยู่ข้างกับห้องบอสเลยฮะ ผมต้องเคลียร์ตัวแม่ไปก่อน โอเค ตัวแม่มันระเบิด ทำไมผมมองไม่เห็นเลือดวะ ฮะ ทำไมผมมองไม่เห็นเลือดอะ ทำไมผมมองไม่เห็นเลือดวะทุกคน อ้าว ผมมีตาที่สามแล้ว อ๋อ เป็นตัวใหญ่กับตัวเล็ก ผมรีบวางระเบิดไปปะวะ เอาผมปลดล็อกชิปเมนต์ทำลายหิน เอาไปเลย เหมือนว่ามันเหมือนว่าตัวเด็กมันจะเหนื่อยนะเนี่ย โอ้ ผมไม่รู้เลือดตัวเองเหลือเท่าไหร่แล้วว่า ยิงตัวเล็กมันแล้วกัน มันจะตายหรือยังอะ มันมีตัวไหนแตกก่อนไหมหรือว่ามันจะรอแตกพร้อม มันจะตายพร้อมกันวะ แน่ต้องตายพร้อมกันเนาะ โอเค เอ้ย มันเอาแล้ว มันโหด มันโกรธ มันโกรธแล้ว อย่าเข้ามา ไป ไปพ้น โอเค กางเกงใน เพิ่มเลนได้ เราใส่กางเกงในแล้วเราก็เพิ่มเลนส์ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเหลือเลือดเท่าไหร่แล้วอะมันไม่มีบอก อ่านี่ไงมีบอกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นใต้ดินชั้นสองฮะ ลงไปข้างล่างดีกว่า โอ้ย ตัวนี้มันน่ารำคาญฮะ โอ้ แล้วไม่มีกุญแจสักอันเลยเนาะ ไพ่มาครับ ได้แบบโชคแห่งการจั่วมา อันนี้ให้มันออกไปจากประตูฮะ ผมต้องไปตามหากุญแจมาเพื่อปลดล็อกประตูสีทองตรงนั้นก่อน โอ้ อ้ายสวย Empress เหรอ ไพ่นี้มันดีไหมอะ เหมือนว่าไพ่มันจะใช้ได้ตอนที่เราอยู่ในไอ้นี่เนาะด่านนะ มันจะแสดงผลในด่านนั้นนะ ว้าว drop มันจะ drop ก้อนอุจจาระมาแล้วก็ให้เราเคลียร์ได้นะ มันก็จะได้ของด้วย อุ้ยได้ตังค์ด้วย นี่จะเป็นเอฟเฟกต์ของการ์ดที่เรามีกันนะ ช่างมันซะก่อน ผมไม่เคลียร์แล้ว ไปก่อนดีกว่า โอ้ แมงมุมฮะ โอ้ยจ๋า เฮ้ย ตัวนั้น drop กุญแจนะฮะ พูด ไม่ drop อะไรเนาะ สุ่มแล้วเนี่ย มันจะเป็นการสุ่มฮะ โอ้ ห้อง ห้องนี้มีแต่ความเจ็บปวดฮะ หัวใจ อ๋อ ผมจะไปในนั้นยังไงอ่ะ ผมไม่มีระเบิดพอด้วยดิ ผมต้องไปหาระเบิดเพิ่มแล้วเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถ้าเกิดมีระเบิดค่อย เราค่อย เราค่อยกลับมา อุ้ย แมลงวันเยอะจังฮะ ตอนนี้ range speed เราเท่าไหร่แล้วอ่ะ ดูสิ ตอนนี้ range speed เราอยู่ที่สอง speed สาม damage อยู่ที่สอง แล้วก็ยิงไกลสามแล้วเนี่ย เขียนได้กุญแจมาเพิ่มมา แต่เราไม่มีระเบิดอะ โอ้ เจ้าตัวนี้ ร้ายอยู่ฮะ มันร้ายอยู่ ลอง เราลองใช้ไพ่ดู ว้าว เราแปลงร่าง แล้วกลายเป็นร่างมาร เหมือนเอฟเฟกต์มันจะอยู่แค่หนึ่งครั้งนะฮะเนี่ย อยู่แค่ตึงหนึ่งต่อต่อหนึ่งด่านอะ ไม่ใช่ต่อหนึ่งด่านต่อหนึ่งห้องที่เราอยู่อะใช่ใช่ใช่ต้องพูดต้องพูดต้องพูดแบบ พูดแบบนี้สิ แล้วเรากลายเป็นจอมปีศาจแล้วเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยเยี่ยม อะไรอะ ทำให้เรายิงเร็วขึ้นเนาะเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่อะเพิ่มมาเป็นสี่เลยนะแถม damage ก็เพิ่มด้วยฮะดีวะ ไปต่อเลยเนาะเราไม่มีระเบิดพอที่จะไปเคลียร์ ตรงห้องตรงนั้นด้วยผมอยากได้นะแต่ไปเคลียร์ไม่ได้อะ แย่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  แย่อยู่ โอเคมาแล้วนี่แล้วร่างก็จะหายไป โห น้องน่าเกลียดขึ้นเยอะเลยอะ อุ้ยแมงมุมใจร้ายฮะ โอ้แมงมุมใจร้าย โอ้ยกาชาไม่ดีเลย อันนี้เป็นตู้แลกเลือดนะ เราสามารถเอาเลือดไปแลกกระตังได้ แล้วใครจะทำแบบนั้นล่ะ โอเคไม่ drop อะไร ห้องข้างบนดีกว่า ก็ต้องเสียเลือดหนึ่งดวงอยู่ดีโอ้เจอ mini boss ฮะ ไม่ไหวหรอก mini mini boss ที่ทำอะไรมันไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้ทำอะไรเราไม่ได้แล้วฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งเร็ว โอ้หัวใจจะวาย ยาครับยาอันนี้ก็เป็นยาสุ่มเหมือนกันนะเนี่ยแต่เป็นแคปซูลนะ เอ้าลดเลือดเฉย กุญแจฮะใช้กุญแจสองสองดอกอ่ะ ว้าวตัง อู้ดีอยู่ดีอยู่กุญแจแรกตังต้องเก้าเนี่ย แต่เราไม่เจอร้านค้าเลยสิ อู้ห้องตรงห้องนี้เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องใหญ่เอาเรื่องอยู่ ไอ้เจ้านี้ถ้าเกิดตายแล้วเราต้อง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 เคลียร์ศพศพต้องเคลียร์ศพศพมันซ้ำไปเนาะไม่งั้นมันจะฟื้นขึ้นมา อ๋อพยายามอยู่ฮะ โอเค บอกว่าคงไม่มี wave ไม่มี wave ต่อไปหรอกมั้ง โอเคไม่มีดีอยู่ อันนี้เป็นห้องในการต่อสู้เนาะ ไปไม่ได้ว่ะแย่ อู้กะโหลกโอ้เกือบแล้ว มันจะระเบิดไหมไอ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 เจ้าไอไอเจ้าตัวนี้กลัวกลัวกลัวมันระเบิดจัง นั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องระเบิด แต่มันระเบิดรูให้ให้เราระเบิดอันนี้อันนี้น่าน่าน่าจะระเบิดเป็นระเบิดเลือดเนาะ อย่าเข้ามาใกล้วะ แจครับ ขอมาเป็นเลือดหน่อยได้ไหมแบบปูดๆออกมาเป็นเลือดอะ โอ้ thank you นะหนูน้อยอ่ะเอาเราเข้าเราให้กุญแจเขาทำไมอะ งั้นก็เอาไปให้หมด เอาไม่ได้แฮะ ตั้งแต่ต้องมาหาเพิ่มเนี่ยผมไม่อ้าวโอ้โหแล้วด่านนี้ใช้แล้วด่านนี้ใช้กุญแจแล้วผมไม่มีกุญแจ แต่แต่เกือบตายวะ โอ้ย แมงมุม โอ้กุญแจทอง หัวใจครับ อู้ได้เลือด อ่ะ บอกลามาแล้วกัน แล้วกุญแจทองแบบนี้ผมสามารถเอาน้องไปปั๊มให้กุญแจมันได้เรื่อยๆไหม ไม่ได้แล้วเนาะ ตอนนี้กุญแจที่เรามีน่าจะแบบไขได้ทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย ว้ายว้ายว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือ เอา Luck of Draw กับไอ้เจ้ามือนี่หน่อยดีกันนะ เอาเอาเอามือดีกว่าไหม ดูเหมือนว่ามือมันจะดีกว่า อันนี้ผมผมแค่คิดว่ามือมืออาจจะดีกว่านะ น่ากลัวนะไอ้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 เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้าพวกเวรนี่มันน่ากลัวมากเลย มีตัวอะไรบ้างอยู่ใต้บ้านเราเนี่ย โอ้ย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  โอ้เกือบแล้ว ดูเหมือนว่าดา damage เราถูกลดด้วยเนาะ มันไม่ได้อยู่ตลอดเนาะเมื่อกี้มันน่าจะเป็น damage จากการใช้ไพ่เนาะ ไม่ใช่มาจากตัวเรา อืม เอานี้ดีกว่า ขอบคุณครับ อ๋อต่อไปบอสแล้วฮะ ผมเจอห้องผมเจอห้องเจอห้องทองไปแล้วเนาะ เอ้ยหนอน หนอนก็ถึกกันนะเนี่ย โอเคกุญแจผมไปเคลียร์ข้างบนอีกด้วยดีกว่าเผื่อผมจะได้กดไอ้นี่ได้โอ อุจิทองคำ แล้วเอามาแล้วจะเอาตังค์ยังไง โอเคห้องบอสเลยฮะ โอ้ มันจะเยี่ยวใส่เรา อุ้ยหนักอยู่เนี่ย อ่ะผมส่ง โอ้ยมันโดดหนีก่อนโอ้ยมันปล่อยเยี่ยว โอ้ยโดน เอ้ย อุ้ยมีมันมันมีลูกลูกลูกกระตามันหลุด ระวังระวังฮะระวังฮะ แล้วเยี่ยวแล้วไอ้ไอ้ไอ้ข้าวสีเหลืองเนี่ยมันเราเหยียบเราเหยียบได้เนาะแต่ถ้ามันเป็นสีแบบวางวาววาวงั้นก็เหยียบไม่ได้ฮะ โอ้โห อุ้ยมาสองลูกแล้ว สมาธิครับสมาสมาธิ ระวังอยู่ฮะ อุ้ยลูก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 กระตา อ้าแตก นิดเดียวเท่านั้นโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเอง โอ้เสียใจว่าโอ้โอ้เสียใจว่า เออ เออไอเยี่ยวไม่ดีไอเยี่ยวทุเรศไอเยี่ยวใจร้ายไอเยี่ยวเปรต โอ้โหได้สัตว์เลี้ยงมา ไม่เป็นไรหรอกมั้งได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย มันโดดเกาะติดสถานการณ์ เราระวังเลยฮะ โอ้โทเฟรส เอาระเบิดระเบิดหายไปเลย พี่ตังตังตัง โอเค อีกสักรอบมะ วู้ pickaxe ทำอะไรได้อะ อ๋อขุดเหรอ อ๋อ ทำได้แค่ขุดเนาะแต่ ทำ damage ไม่ได้ เอามาทำเพื่อ โอ้ โอ้ยิงไม่โดนโอ้ โอ้ โอ้ยเหรอ แรงกันเนี่ย เลือดหาต้องเม็ดหนึ่ง ไปพ้น อ๋อได้ไงได้กุญแจแล้วเดี๋ยวผมเดินไปขุดตรงห้องนู้นเลยดีกว่า ได้เวลา Minecraft อะไรอะ ถุงระเบิด Hermit ไพ่ The Hermit ทำอะไรได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดใช้ห้องบอสดีกว่า เราได้เจ้าตัวก้อนระเบิดไปด้วยเนี่ย โอ้เจอเจ้าเกมมินี่นะฮะ Hermit โย ไปดิ <laughs> ไปดิไปอยู่ไหนเนี่ย น่าจะเป็นร้านค้าเนี่ย teleport มายังร้านค้าเนี่ย โอเค ไปใหม่ อุ้ย สัตว์ตัวสัตว์เลี้ยงเราระเบิดหายไปเลย เฮ้ยระเบิดหายไปเลย เฮ้ยมาอีกแล้วแล้วมันแล้วมันจะระเบิดยังไงอะ เพื่อน โอ้โหเกือบตาย เฮ้ยโดนระเบิดตัวเองเกือบตายแน่ อะไรมันจะหนักหน่วงขนาดนี้ คำสาปเป็นการสูญหาย มันคืออะคืออะไรอะ ผมคิดถูกไหมที่หยิบมันมาเนี่ยไอ้เจ้าระเบิดเนี่ยแต่มันก็ดีแล้วนะ อ๋อไม่ไม่เห็นแผนที่ ไปไปไป เออระเบิดไปเลย ขุดเลยแล้วกัน มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย เกลือจัด ผมยังไม่เข้าใจหลักการการทำงานของไอ้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงระเบิดเราอะ เฮ้ยมันวิ่งหนี ไประเบิดมันลูก ไพ่ครับ โจ๊กเกอร์เหรอ โจ๊กเกอร์ โอ้กล่อง กล่องไม่ดี โอ้แมว คำสาป โอ้แมงมุมโอ้แตก <laughs> ไปไป <laughs> ผมว่าผมต้องไปฝึกวิชาก่อนว่าก่อนที่จะมาเล่นโหมด hard เนี่ยโอเคครับทุกคนสำหรับ Isaac part นี้ก็ไปไม่ได้ถึงไหนเลยสำหรับด่าน hard เนาะ เอาไว้แค่นี้กันแล้วกันครับสวัสดีครับผม bye